สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มดนะคะ จากเมื่อวานที่แม่มดได้ขายทุเรียนลูกละร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้แม่มดก็มารีวิว ลูกร้อยห้าสิบทุเรียนหมอนทองระยองนะคะ เป็นไงบ้าง ให้ดูก่อนนะ
อย่างที่
เนี่ยขนาดลูกนะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ ซูมได้เลยค่ะเนื้อ สังเกตนะ สังเกต อันนี้หอมมากเลยค่ะ เปลือกเขาบางมากเลยค่ะ บางแบบ บางจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูนะคะ นี่แม่มดจะสาธิตในการปอกนะคะ อันนี้แม่มดฉีกมาแล้วล่ะค่ะ มันเริ่มสุกแล้วกลิ่นหอม อันนี้เละเลยค่ะ เพราะแม่มดทำเละ
เอาซูมใกล้ๆนะครับ
แกะง่ายมาก น้องกัดเอากล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ พูน้อยๆจะใส่กล่องไว้นะคะ นี่นะคะ ได้หนึ่งพู เดี๋ยวเรามานับกันนะว่าได้กี่พู
หนึ่งพูนะครับ
หนึ่งพู ทุกคนมาดูเอาเอาน้องกัดมาซูมนี่ นี่นี่ดูเปลือกเขาบางมากจริงๆ
บางไม่ใช่บางแค่ตรงเดียวนะ
นี่นะคะทุกคน กัดกล้องนี่ เห็นไหมคะ เปลือกบางมาก อันนี้พูที่สองนะคะ ซูมมากันมาดีที่กล่อง อืม อ่า สองพูแล้วค่ะ กัดเอากัดมานี่ลูก พูที่
สาม
สามดูเปลือก ดูมีความเปลือก เห็นไหมคะ พูที่สาม นี่จ้า พูที่สามต่อไปยังไม่หมดทุกคน
นี่นะครับ ภูที่สี่ ภูจิ๋วใช่ไหม
พูที่
ไม่จิ๋ว
ไม่จิ๋วนะไม่จิ๋วนะใหญ่อยู่นะพูที่สี่นะ
ไม่จิ๋วด้วยมีห้าภูด้วยนะ
ดูนะ ดูเปลือก ดูเปลือก มีความเปลือก
บางมาก
โอ้ ไม่ถึง ไม่ถึงมิลอะ
ไม่ถึงเซนด้วย
ครึ่งมิล หรือ
ไม่ถึงนิ้วเลย
มันคือมัน มัน บางมาก นี่นะทุกคน
ต่างกันกับลูกใหญ่ๆไหมแม่
หอมมาก หอมมาก นี่ดูเนื้อเขา ความเปลือกบาง นี่นะคะ
สี่อันแล้วนะครับ
เอ้ย อันนี้ อันนี้นี่นะ
สี่
เขามาสุกแล้วนะ ไม่ได้เอามีดกรีดเลยนะ เขาจะมีร่องพูเขานะคะ ดูความ ว้าว
ใหญ่
ใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ
กินออกกินข้าวกล้องเลยไหมล่ะ
เราได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพูทุกคน
หรือมันมีตรงนี้อีก
หมดแล้วค่ะ ห้าพูค่ะ คือเป็นทุเรียนถือว่าสมบูรณ์นะ ห้าพูเนาะ นี่ค่ะทุกคน ห้าพู
เหลือง
ร้อยห้าสิบบาท ถือว่าคุ้มมากนะคะทุกคน
เหลืองมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ สวยงาม
สวยงาม
อ่ะน้องกัดเอากล้องมาให้แม่นะ นี่นะคะทุกคน ที่แกะแล้วห้าพู นี่ค่ะเนื้อ ที่แม่มดขายนะคะ คือลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
คือ
ห้าภูเต็มๆ เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถือว่าโอเคอยู่นะคะ กรอบนอกนุ่มในกลิ่นหอมมาก หอมจริง
หอมหอมขึ้นสวรรค์เลย
เออ โอเคแม่มดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย